ไม่ตาย ดูไม่ตายทั้งเครื่องบินทั้งเครื่องบินหมดเลย
โอ้ ตายหมดเลยเหรอ
ตาย สวัสดีครับ เราจะมาเล่นทหารนี่ประเทศทหาร
ครับประเทศทหาร
ต่อสู้กันครับ
โอเค โอ้วันนี้มีรถอะไรบ้าง นี่มีรถอะไร
มีเครื่องบินด้วย
มีเครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์โอ้ และอันนี้ แล้วมีอะไรอีกครับผม
และมีทหาร
มีทหารทหารนี่ใช้ทำอะไรอ่ะ
ใช่จริง
ยิง สู้กับโจรเหรอ
ใช่
อ๋อ
รู้จักกับ ตำรวจ
อ๋อทหารกับตำรวจสู้กัน
ตำรวจ
โอ้แล้วประชาชนจะอยู่ยังไงเนี่ย ประชาชนอยู่ได้หรือเปล่าถ้าทหารตำรวจสู้กันเนี่ย มีรถอะไรครับมีรถอะไรบ้างมีรถอะไรโอ้รถโพลิส
แล้ว
ตำรวจมีรถพยาบาลเหรอ
ใช่
สำหรับคนใครที่โดนยิงเหรอบาดเจ็บเหรอ
อืม นี่นี่
โอ้มีเฮลิคอปเตอร์
นี่ นี่รถบาดเจ็บ
รถบาดเจ็บ
แล้วคนอยู่ในนั้นคนบาดเจ็บด้วย
อ๋อ อ๋อพาไปทั้งรถเลยเหรอ อ๋อพาไปโรงพยาบาลไปทั้งรถเลยครบคนอยู่ในรถ อ๋อน่าจะถึงโรงพยาบาลหรือเปล่าลูกว้าย
นี่นี่ตกน้ำตกน้ำรถรถ
รถรถคว่ำ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว
รถตกน้ำ
รถตกน้ำเกิดอุบัติเหตุ ช่วยยังไงดี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครช่วยอ่ะ
เป็นทหารจะช่วย
ทหารจะช่วยโอ้โหวันนี้ทหารทำหน้าที่หนักมาก ทั้งสู้รบกับตำรวจแล้วทำอะไรอีก โอ้ช่วยตำรวจอีก ทหารสุดยอดทหารเยี่ยมมาก
กูด
อ๋อกูด โอ้เอาวันนี้ทหาร ทหารจะเป็นผู้ปกป้องปกป้องใครลูก
ปกป้องตำรวจ
ปกป้องตำรวจอ้าวเมื่อกี้เพิ่งสู้รบกับตำรวจปกป้องกับตำรวจโอเค แล้วยังไงต่อครับ
ต้องปกป้องคนด้วย
อ๋อปกป้องคนด้วย ไหนเดินได้ไหมเปิดสวิตช์ดูสิทหารนั่นน่ะเปิดสวิตช์ดู
ทานอย่างเดียว
เอา คานอย่างเดียวแล้วยิงอย่างเดียวเลยโอ้โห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 ทหารร่วง
ทหารไม่ทหารตกน้ำก็ไม่เป็นไร
อ๋อนะ
ทหารเล่นน้ำ
ค่ะ ทหารเตรียมตัวสู้รบ
โอเค
โจรมาแล้วโจรมาแล้วทหารเปิดสวิตช์
ยิง ยิงเลย โจรตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายอ่ะ
โจรตายเร็วจังเลย
ดู ดูดูดู ยิงไก่ยิงไก่ ดู
โอ้ทหารยิงไก่ด้วย ใช้งานทหารหนักไปแล้วนะครับ ตกลงทหารรบด้วยยิงไก่ด้วย เอาไก่ไปทำอะไร ยิงไก่ไปทำอะไร
เอายิงไก่ไปกิน
เอาไปกินครับผม
ถึงไทยทหาร หิว
โอ้โห ในรถนี้เปิดได้ไหมเนี่ย รถเนี้ย รถพยาบาลนี่เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้
เปิดได้ ไหนเปิดลองให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห มีเสียงด้วย ว้าว
มีที่ขับ
ยอดเลยอ่ะ
มีที่ขับ
อ๋อ มีที่ขับด้วย ใครขับ อองลีขับเหรอ
คนไม่สับ คุณหมอขับ
คุณหมอขับ
คุณ
อ๋อ
คุณหมอจะไปกับบ้านนี่นี่คุณหมอ
คุณหมอขับ แล้วคนป่วยอยู่ไหนลูก
คุณบัวอย่างนี้
คนป่วยอยู่ในรถ โอ้ รถพยาบาลมาแล้ว
ไม่ ไม่นี่คน ไม่นี่คนสบาย
อ๋อ คนสบายดี
คนสบายอยู่ข้างบน
อ๋อ แล้วคนไม่สบายอยู่ตรงไหน
นี่คนไม่สบาย
โอ้ วันนี้ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มีทั้งทหาร โอ้ มีทั้ง โอ้ เครื่องบิน เครื่องบินมีสอง สองลำเลย มีรถตำรวจ แล้วก็มี อันนี้จรวดเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ ทหาร จรวดทหารเหรอ ว้าว อ่ะ หาอะไรครับ
มี มีปืนใหญ่ด้วย
โอ้มีปืนด้วย
นี่นี่ของทหารนะอันใหญ่
เหรอ โอ้โห ยิงได้ด้วย มีไฟด้วย สุดยอดมาก ว้าว
เดี๋ยว อืมระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์ดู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 
ใครยิงมาระเบิดนิวเคลียร์
คน
ใครทำอ่ะ
คนยิง ดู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 ทหารยิงเข้ามาดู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 
ยิง อ๋อ เขายิงไปตรงไหนลูก
แม่ปืนก็พัง แม่ทหาร เครื่องบินทหารก็ยิง ดู
จบหรือยัง โจรตายยัง
ดู ดู
โจรตายเรียบร้อยแล้ว โอเค โจรตายแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย
โจไม่ตาย
เอายังไม่ได้ที่
นี่นี่
<laughs>
ต้องใช้อันนี้ยิง
ไหน
ดู
เดี๋ยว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  นั่นมันเฮลิคอปเตอร์ มันไม่ใช่ปืน ใช่ไหม
เฮลิคอปเตอร์เลย
อ้าว มันยิงได้เหรอลูก
มันไม่ใช่ยิงได้
เหรอ เขาเอาไว้ทำไร
อืม
เขาไว้ขี่นู่นข้างบนนู่นบนฟ้านู่นสูง ไม่ได้เอามายิง
นั่น นั่นอยู่บนฟ้าไม่ได้เอามาทิ้งเหรอ
เอ้า เขาพาเขาพาใช่ เขาพาไปสำรวจนู่นอยู่บนท้องฟ้านู่น
นั่น
สำรวจ
นี่สำรวจในท้องฟ้า นั่นก็ตกลงมา
ว้า
นั่นก็นั่นก็พัง
ไหน
อันนี้เครื่อง อันนี้ทหารอันนี้เครื่องบินทหารมี นี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
นี่
อ๋อ นี่ปืนใช้ยิงลูก
ใช้ยิงเหรอ
ครับ
ปืนใช้ยิงเหรอ